ดีครับ มื้อนี้พ่อคำเพชรพามาเลาะ ชมวิวแม่น้ำโขงตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเนาะ ลงมาสาน้ำเรือนำพ่อคำเพชรบ่ได้ลงโขงหลายมื้อเนาะ ลงมาเบิ่งเรือนำพี่น้องเรือเนาะ แล้วก็ชมวิวบรรยากาศแม่น้ำโขงตอนเช้าๆน้ำโขงก็ลดลงหลายพี่น้องช่วงนี้เนาะ ลดลงหลายครับ ฮะพ่อใหญ่แหล่ <laughs> พ่อใหญ่แหล่กำลังลงมาพี่น้องพุ่นเลาะอยู่ เออ พุ่นพ่อใหญ่แหล่ อ่ะพี่น้องได้พอคำเพชรสิถ่ายให้เบิ่งดีๆเนาะชมวิวบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม
มาเบิ่งเฮ็ดปวกคนแม่เบิ่งจะข่าว โอ้ย
เขาว่าเห็ดปวกออกติ
เออมันมีบ่แถวบ้านเบิ่ง
จักแล้วข้อยก็บ่ได้ยินข่าวนะครับผม
เขาไล่
วิวบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องโอ้ยหมอกโคนัวอยู่ครับผม
มันดอกมันเคย เป็นไผมัน
พ่อใหญ่แหล่เราสิไปเลาะหาเห็ดแล้ว เห็ดปวกออกก็แนมบ่เห็นดอกยามมื้อเช้ามันยังมืดอยู่ข้อยว่า
เชือกบ่ดี
ฮะ
เชือกสองวง
สองวงก็สามทั้งฝั่งหัวหน้าหั่นเด้ บ่ทันได้สาวทันเฮ็ดจั่งใดมันอยู่ปาไว้ซะก่อน
ปวดฟ้าไว้จังได้มันตื่นอยู่เทิงๆเออเขาบ่อยู่เทิง
เขาได้อยู่บ่ ปลาหยัง ถือก็จะมีกุ้งใส่
ตัว
ถืออยู่ดอก
เนี่ยเบียนคือกันเด้
เดี๋ยวมื้อแลงก่อน
แน่คือว่าแล้ว
มื้อแลงจัง
แย่งบางหน้าอยู่
เอาเมื่อให้เธอแล้วดิเธอเอาไปใส่ปลาซิวอยู่ให้หน้า อยู่รอบให้หน้า พี่น้อง
คือตายมันคือกัน ไปส่องมึง
จอมองเฮ็ด
อยู่กอไผ่
ไป ผู้ตาดีกับเฮ็ดแน่ข่อยยอม
บ่แล้วบ่ดีคือกันแหละ
ดีแหละ
ไปมันสิเห็นขาวๆตัวเว้ย
ผู้มักเฮ็ดมันก็ต้องตาดีแหละเนาะ
บ่ดี
พันยาซะก่อน
บ่พันบ่ได้เด้ยุ่งหลายคือสิตาย
ยุ่งมันสิกินได้พันเรียบร้อย เอาขวนออกทางจมูกทางดังก่อน ให้เนาะ
โอ้กิโลหลายเว้ยมันบ่ขุดมือให้เมียขัวแน่น
เออขุดอยู่ดอกเมียเราก็มาขุดคู่มืออยู่ตอนมื้อแลงตอน
บ่ได้ปนเมื่อวานมาขุดนี่แล้ววาน ขุดลงไปนี่บ่มีเขาเจ้าขุดก่อน แล่เรือคือไปขุดสวนพญาอยู่
พวก พรสวรรค์
สวนพญาอยู่เลยคือสิแม่น
ยามมื้อแลงจะลงมาอยู่บ่
บ่ได้ลงมาเด้
เออมื้อแลงสิลงมาเสียบเบ็ดเบิ่งมาจักละ โอ้พี่น้องเลาะกันไปทางเทิงก็มีปลาไม้ไผ่ปลาเนาะพ่อใหญ่แหล่เราสิไปเลาะบังเห็ด
แล้วนี่เนี่ย บด
พุดเอาเสือเดือนนี่แหละ
เนี่ยอันก็ถือคือกันเด้อเนี่ยทักแท้
ทักแทนแหละเข้าใส่ทางเทิงเนื้อทักแทนล่ะเด่น
แม่น เนี่ยตัวอ่อนๆนั่น
ต้นอ่อนนั่น
มันก็จักความขนาดเมียตัวแข็งๆมันก็บ่กิน
บ่ค่อยกินมันกินตักแท้แหละเดียวนี่
กินเท่าแท้
เขาเสียบกันอยู่หั่น มาก็สิได้มาเปลี่ยนเบ็ดน่ะมันหลายมื้อหลายเป็นอาทิตย์ล่ะ เขาสนิมเบิดล่ะ พี่น้องพ่อคำเพชรก็ให้เบิ่งวิวบรรยากาศสวยๆอึมครึมอยู่ล่ะกะน้ำโขงไหลเลี้ยวๆๆๆๆพี่น้องเอ้ย โอ้ พู้นทาง เทิงหม่องพ่อคำเพชรอยู่ก็มีแต่พี่น้องชาวประมงเนาะพี่น้องเนาะโอ้สาวเบ็ดสาวเปียกันสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้า พ่อคำเพชรให้เบิ่งไกลๆเนาะ โอ้ 3-4 ลำ สาวเฟียกสาวเบ็ดออกฝั่งโขงพุ่นล่ะพี่น้องออกกลางโขงพุ่นล่ะเนาะ นี่ พ่อคำเพชรก็ลงมาสาน้ำเรือพ่อคำเพชรสาแล้วล่ะย้าย กกลักย้ายหยังเรียบร้อยแล้วพ่อคำเพชรก็สิขึ้นเมือแล้วพี่น้อง สิขึ้นเมือแล้วบัดนี้ ลงมาแต่เช้าเนาะ คือสิบกลงเลยล่ะครับผมน้ำคือสิบกลดลงเลยจนฮอดพุ่นละฮอดเกาะฮอดดอนคือเก่าละบาดเพราะว่ามันอยู่ในช่วง <coughs> ปลายๆเดือนตุลาสิเข้าพฤศจิกาแล้วเนาะ พายุพาหยังก็คือสิเบิดแล้วล่ะทั้ง จีนทั้งตอนเหนือของ บ้านเฮาก็ได้ทั้งหนองคายนครพนมคือสิเบิดฝนนั่นล่ะ เข้าสู่ฤดู หนาวล่ะ น้ำก็เริ่มลดแล้วบาดนี้พี่น้อง ไปพ่อคำเพชรก็สิเลาะขึ้นเมื่อนี้ล่ะพี่น้องไป ขึ้นไปนี่ละ ครับผม ตอนแลงพุ่นละพี่น้อง เบ็ดทางไว้ก็หกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย หกคือเก่าแล้วล่ะบ่ได้ทาง มันต้องทางอาทิตย์ละเทื่อเนาะมันจั่งสิแปลน เอ้า จกเสื่องไว้นี่แล้วไปจก เสื่องไว้หั่นล่ะพี่น้อง ได้ขุดเหงื่อมาแล้ว มีอยู่บ่พ่อใหญ่แหละ บ่ นี่แหละไปหาเห็ด นี่แต่หลุมจิรอพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งซั้น พี่ จักแม่น้องพรทิพย์ จักไผแหล้วมาขุดแถวนี้พี่น้อง มีแต่หลุมจิหล่อเด้ มันทางเที่ยวทางหยังนี่แม่นเบิด พ่อคำเพชรเองนี่แหละสิตกหลุมจิหล่อนี่แหละเจ้ามื้อเนาะ โอ้ พี่น้อง ขุดคู่มื้อคู่มื้อเนาะ มันก็เลย แต่ว่ามันก็มาขุดใหม่อยู่คู่มื้ออีก พี่น้อง ขึ้นเมือ พ่อคำเพชรก็มาเบิ่งแต่เรือดอก นี่ก็ได้ นี่แต่ขุมจิหล่อเพิ่นขุด ก็สิแม่น้องพรทิพย์นั่นล่ะ เมียเจ้าของเองนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย